เพื่อนคนหนึ่งมาตอนเย็นเนี่ยไปปฏิบัติธรรมไปบวชมาแล้วเขาดูหลวงตาใน TikTok เขาก็มาเขาพูดเขากลัวเรามากตอนมาใหม่ๆเนี่ยเขาขึ้นมาเขากลัวจะบอกอุ้ยพระองค์เนี้ยเข้าพบคงยาก เขาคิดนะ มาเขาก็นั่งอย่างนั้นเราบอกมานี่มานั่งใกล้ๆนะเขาเป็นทหารยศพลตรีมาใกล้ๆเนี่ยแหมระดับเสแล้วยังกลัวพระอยู่เหรอ มานั่ง แกก็มานั่งใกล้สั่นแล้วตอนแรกรู้แล้วน่าจะเจิดโอ้ ดีนะมันไม่พกระเบิดมาด้วย <laughs> ก็เลยแกก็เลยอยากถามขอกราบถามได้ทุกเรื่องเราบอก ถามมาเลยแต่จะตอบได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะว่า <laughs> จริงไหมมีหน้าที่ถามเราก็มีหน้าที่ตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบแกก็ถามมาหลายเรื่องแกก็ถามเรื่องศาสนานี่แหละได้ยินหลวงพ่อว่าโยมก็บรรลุธรรมได้หลวงตาก็เลยพูดเรื่องสมัยพุทธกาลให้ฟังพระพุทธเจ้าตรัสรู้ศีลบริสุทธิ์หรือยังหลวงตาถามเขาว่า เนี่ยตรัสรู้นั่งตรัสรู้เนี่ยศีลเนี่ยบริสุทธิ์หรือยังตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้วนะแล้วก็เดินไปสอนปัญจวัคคีย์
อ่ะ
อีกห้า บรรลุเป็นพระอรหันต์เอาวินัยมียังไหนบอกว่าศีลบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์จะบรรลุธรรมไม่ได้ตอนนั้นมียัง
ยังไม่มี
เอายังไม่มีแล้วทำไมมีพระอรหันต์แล้วแล้วก็ไปหาชฎิลสามพี่น้องยังไม่ได้ตั้งนะโมยังไม่ได้จุดธูปเทียนเลยบรรลุธรรมพันกว่าแล้วศีลยังไม่บริสุทธิ์ยังไม่มีสักข้อเลยยังไม่ได้บัญญัติสักข้อเลยทำไมมีพระอรหันต์ล่ะพระอรหันต์นี่เกิดก่อนศีลไหมเกิดก่อนวินัยไหม
เกิดก่อน
อ้าวในเมื่อพระอรหันต์เกิดก่อนวินัยเอาไหนบอกว่าถ้าไม่รักษาว่าวินัยจะบรรลุอรหันต์ไม่ได้มันขัดแย้งกันในตัวไหมเราถาม เดี๋ยวนี้หลวงปู่เนี่ยที่84 ปี62 พรรษาเป็นพระอริยเจ้าพอพระบวชใหม่ได้พรรษาหนึ่งมาพูดธรรมะ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ยังไม่มีพรรษา
ตรรกะของโลกเป็นอย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องตะกาเอาของจริงเลยปัญจวัคคีย์ยังบวชหรือยังที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ย
ตอนนั้นยังเป็นพราหมณ์อยู่นะหลวง
เอาเป็นแล้วนะขอบวช
อ่า
ยังไม่มีพรรษาเลยยังไม่ได้ถึงอาทิตย์เลยจ้ะนะ
ครับ
ฮะ
คนละวันน่ะคนละวันคนละวันคนละวัน
แล้วชฎิลสามพี่น้องก็เหมือนกันยังไม่มีพรรษาเลย
สิ้นกิเลสแล้ว
มันใช้ตรรกะอะไรใช้ปัญญาตรงไหนอ่ะมันถึงห่างไกลจากจิตใจชาวพุทธไง
พุทธแท้นะ
เพราะเรา พอต้องบวชได้30-40 พรรษาค่อยได้เป็นพระอรหันต์นั่งรถเข็นนั่นน่ะขันบ้านเขาเอิ้นข้างแข็งแล้วผมจังได้เป็นลูกเสีย ฮะ
บางคน
ต้องเอาพรรษามานับพรรษาโอ้โหแล้วแบบนี้กูก็ต้องรอนั่นนะ90 ปี เขาจะเทศได้จริงไหมใส่รถเข็นไปอยู่เงี้ยจนได้ให้ ข้าวทางสายยางนั่นเหรอมันตะกะอะไรมันสมการตัวไหนอะทั้งที่ปากป้งป้งอยู่โยมก็บรรลุธรรมได้ แต่พระยังไม่มีพรรษาเนี่ยมันเกี่ยวอะไรอ่ะใครเป็นผู้ตัดสินใครเป็นลิขสิทธิ์ว่าใครจะบรรลุธรรมต้องไปถามใครฮะใครเป็นคนตัดสินว่าคนนี้ไม่บรรลุธรรมคนนี้จะบรรลุธรรม คนนี้ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่ใครเขามีสิทธิ์อะไรมันเพราะอย่างนี้แหละชาวพุทธเราพระอรหันต์เลยกลายเป็นของที่หายากและอยู่ห่างไกลจากใจคน มันจะไกลได้ยังไงอยู่ในกายเราเนี่ย จริงไหม เฮ้ยมีคนดูหรือเปล่าวะ
1,400ครับ
ว่า
แล้วอย่างเงี้ยพอหลวงพ่อเรารู้แนวทางแล้ว ว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ยให้มันรวมเป็นเนื้อเดียวกันอย่างเงี้ยใช่ไหมโดยที่เราไม่ต้องรักษาเราจะทำยังไงหลวงพ่อ
มันจะไปรักษาได้ยังไงถ้ารักษาอยู่ก็เป็นโลกียะ
ใช่ทำยังไงให้มันเป็นตัวเดียวกันโดยที่เราไม่ต้องรักษาอย่าง
เพราะยังทำอยู่ ก็ห้ามให้มันเป็นออโต้ไงถึงเรียกว่าโลกุตระทำให้มันเป็นเองเพราะการเป็นเองเนี่ยคือไม่ได้ทำถ้ามันเป็นเองแล้วมึงจะไปทำทำไมมันก็จะทำอยู่ตลอดเวลาของมันจริงไหมมันถึงไม่เสื่อมทำยังไงจะให้ทำเป็นออโต้อะ
ทำบ่อยๆทำซ้ำทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะ
มันคือจุดมุ่งหมาย ให้เป็นนิสัยเป็นความเคยชินจนเป็นเองแล้วเราทุกวันนี้ทำอะไรอ่ะฮะ
ครับ ทำตามใจตนเองเนี่ยแหละ
เอา ขนาดจะกินข้าวมึงต้องไปจุดธูปจุดเทียนอยู่นะไม่จุดมึงกินข้าวไม่ได้ไงพระเนี่ยทั้งที่กูไปบิณฑบาตมาแท้ๆจริงไหมไปบินมาเองนั่งจัดข้าวใส่บาตรแล้วโยมมาเนี่ยโยมมากินข้าวที่วัดกูด้วยกูต้องให้พรมันด้วยเหรอถ้าไม่ให้พรไม่ได้ ผิดทำไมก็มากินด้วยกันเลยไม่ได้ยังไงทำไมต้องมีแต่พิธีถ้าไม่มีพิธีจะกินไม่ได้ข้าวพระพุทธเจ้านี่ทำไมมันเป็นยุ่งยากขนาดนั้นทุกวันเราถูกขังในด้านความเชื่อไหมมึงเชื่อไหมจุดธูปจุดเทียนเนี่ยเป็นพราหมณ์เอาอย่าลืมว่าธูปะเนี่ยแปลว่าเครื่องทำควันนะไม่ได้มาจุดถวายพระนะสมัยก่อน
จุดไล่ยุงเหรอ
จุดไล่ยุงเทียนนี่ก็แค่ไปจุดใส่แสงสว่างมึงจะเอามาโอ้ยเดี๋ยวนี้มันหาข้าวให้พระพุทธรูปกินด้วยเดี๋ยวนี้ฮะ
เป็นเหมือนการแสดงความกตัญญูอย่างหนึ่งอย่างนี้แล้วแต่ละคน
จริงไหม เหรอ กตัญญูอะไร กตัญญูใคร
ต่อพระพุทธเจ้าไง
เอาเรากตัญญูอยู่แล้วปฏิบัติบูชาเนี่ยเอาสิ
หลวงตาครับไหนๆก็พูดเรื่องพระอรหันต์แล้วขอความหมายของพระอรหันต์นะครับ
ความหมายของพระอรหันต์สำหรับหลวงตานะ
ครับ
พระอรหันต์ไม่มีถ้ามีไม่ใช่พระอรหันต์ฮะ
มีกับไม่มีในที่นี้หมายความว่ามีหรือไม่มีอะไรหลวงพ่อ
พระอรหันต์เนี่ยเข้าถึงความไม่มีไงออกจากความมีความเป็นทุกชนิดออกจากตัวกูออกจากตัวตนไม่มีตัวตนกลายเป็นธรรมชาติมีแต่สภาวะธรรมล้วนๆที่เป็นธรรมชาติ นั่นคือพระอรหันต์สำหรับหลวงตา คำว่านิพพานเนี่ยกับพระอรหันต์มันสิ่งเดียวกันแต่เป็นชื่อผู้ใดเป็นพระอรหันต์ก็หมายถึงนิพพานนั่นแหละผู้ใดเข้านิพพานก็หมายถึงอรหัตผล จริงไหม อสังขตะก็เรียกวิสังขารก็เรียก
แล้วแต่ชื่อ
สุญญตาก็เรียกเอาทำไมนิพพานมันมีหลายอย่างเหมือนบางคนก็บอกนิพพานมันเข้าไปหลายทางนิพพานเนี่ยเข้าไปได้หลายทางแต่หลวงตาบอกว่า มีทางเดียวคือนิพพานทางอื่นไม่มีอย่ามาใช้โวหารเลยว่านิพพานเข้าไปได้หลายที่หลวงตาบอกว่าทางสายอื่นไม่มีนอกจากศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น ไม่มีทางสายอื่นหรอกไม่มีรอยเท้าในอากาศนอกจากศีลสมาธิปัญญาที่จะเข้าถึงนิพพานการเข้าถึงนิพพานเนี่ยมันเป็นภาษาพูดนิพพานเนี่ยมันเป็นชื่อไม่ใช่เป็นเมืองการดับอุปาทานขันธ์หรือดับตัวตนของเราหรือเรียกว่าสุญญตาหรืออะไรก็ตามการไม่มีไม่เป็นนั่นแหละคือ
นิพพาน
นิพพาน ในว่างในที่นี้ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลย มีทุกอย่างแต่ว่าง จากผู้มีผู้เป็น ว่างจากอุปาทานว่างจาก ผู้ไปยึดมั่นถือมั่นพูดง่ายๆอุปมาไม่มีกระจกฝุ่นจะไม่เกาะเด็ดขาดนิพพานในความหมายอุปมาเห็นชัดเจนกว่านั้นก็คือ จิตนี่เหมือน memory ที่เรียกว่าจิตบันทึกหรือสัญญาเนี่ยนะความมั่นหมายหมายรู้ต่างๆเนี่ยไว้หลายล้านกิกะไบต์วันหนึ่งเราถอด memory เนี่ยทิ้ง มันก็เหลือแต่ขันธ์เปล่าๆขันธ์ห้าไม่มีสิ่งบันทึกนั่นแหละพระอรหันต์สำหรับหลวงตาหรือเรียกว่านิโรธไหลหนีหมดนะไม่มีขอบกั้นเปรียบเหมือนน้ำบนใบบัว
อยู่ติดกันแต่ไม่ซึมเข้าหากัน
ไม่มีหมดอายตนะก็เหมือนเดิมทุกร้อนเหมือนเดิมเลย หิวเป็นขี้เป็นหนาวเป็นร้อนเป็นนี่พระอรหันต์คือไม่มีสิ่งบันทึกไว้เลยไม่มีกรรมมีแต่กิริยา นั่นแหละเรียกว่าไม่มีไม่เป็นเรียกว่าสุญญตานั่นคือนิพพานสำหรับมุมมองหลวงตา แต่หลวงตาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงคือเพราะใครจะไปรู้ได้เพราะมันไม่มีที่มาที่เป็นไม่มีที่หมายมันไม่มีข้างบนข้างล่างไม่มีอะไรเลยไม่มีซ้ายขวาไม่มีอดีตอนาคตไม่มีปัจจุบันนั่นแหละความหมายของนิพพานคือไม่มี
เรา
สิ่งนั้นมีสิ่งนี้จึงมีนิพพานถึงว่าไม่มีไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีผิดมีถูกไม่มีดีมีชั่วนั่นแหละความหมายความว่าไม่มี
ส่วนเนี้ย
ทำลาย memory ทำลายอุปาทานไม่ได้เป็นพระอรหันต์ด้วยซ้ำเพราะไม่มีใครเป็นและก็ไม่ได้เข้านิพพานเพราะไม่มี เข้าไปถึงความไม่มีไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีสุขไม่มีทุกข์เหนือความมีความเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละความหมายนิพพานสำหรับพระสิ้นคิด สิ้นคิดสิ้นกูสิ้นกรรมก็จบแค่นี้โอ้วันนี้ยาวกว่าทุกวันแล้วนะ54มึงไม่เตือนกูเลยนะ มึงเล่นไอ้กูพูด <laughs>
กำลัง
เอายุติแค่นี้แหม
ครับ
สาธุ
สาธุครับ